สัญญาณอะไรคะ เนี่ยเราใช้การเรียนการสอนทางไกลผ่าน ผ่านดาวเทียมเด็กๆบอกว่าใครไม่รู้จักดาวเทียมตอนนี้เป็นไงแล้วเชย เพราะว่าเด็กๆเนี่ยจะเห็นข่าวมากมายเกี่ยวกับอะไรลูกเรื่องของธรรมชาติเรื่องของสังคมวัฒนธรรมประเพณีเราได้จากการดูทีวีแล้วก็ทีวีที่เอามาจากภาพก็คือ ภาพถ่ายจากดาวเทียมนะคะดังนั้นเด็กๆก็จะเห็นว่าเอ๊ะ ภาคเหนือของเรามีลักษณะอย่างไรนะคะมีลักษณะสูงสูงต่ำต่ำเราเรียกว่าลักษณะภูมิประเทศลักษณะน้ำลักษณะภูเขาลักษณะดิน สิ่งเหล่านี้เราดูได้จากอะไรคะลูก เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นเด็กๆบอกว่าจากดาวเทียมก็เห็นชัดเจนนะคะจากอะไรอีกอ้าวช่วยคุณครูคิด วันนี้คุณครูเอาสื่ออะไรไหมเด็กๆดูบ้าง อะไรบ้างคะ อ้าวเด็กๆบอกว่ามีแผนที่นะคะแผนที่แผนที่ประเทศไทยเด็กๆรู้จักไหม เอ๊ะถ้าเราไม่เคยเห็นแผนที่ เราตอบได้ไหมว่า แผนที่นั้นมีลักษณะอย่างไรบ้างนะคะนี่คือแผนที่แผนที่ประเทศอะไรคะ ประเทศไทยเด็กๆก็เป็นไงฝึกสังเกตว่าเอ๊ะประเทศไทยเรามีกี่จังหวัด มีลักษณะเป็นรูปทรงรูปทรงอะไรคะถ้าดูจากแผนที่ประเทศไทยเนี่ย เด็ก เด็กๆบอกว่าเหมือนเหมือนกับอะไรคะเราเรียนไปแล้ว เหมือนอะไรลูก เหมือนขวานอะไรนะ ขวานอะไรคะ อ่ายังตอบคุณครูไม่ได้ เหมือนกับขวานโบราณใช่ไหมคะ ขวานโบราณเด็กๆก็เลยบอกว่าเอ๊ะรูปทรงเนี่ยทำไมเราถึงเรียกไว้ว่าแผนที่ทำไมเราสามารถจะเรียนรู้เรื่องราวจากแผนที่เพราะว่าแผนที่นั้นเป็นการเป็นเครื่องมือทาง ภูมิศาสตร์ให้เราดูลักษณะของอะไรคะแต่ละจังหวัดแต่ละภาคไม่เหมือนกันบางภาคภาคเหนือก็จะมีต้นไม้เยอะ นะคะแล้วก็มีที่มีภูเขา ถ้าทางภาคใต้ ก็จะมีทะเล เด็กๆก็เป็นไงคะ สังเกตจากลักษณะทางกายภาพของประเทศของเรา นะคะคุณครูให้ดูแผนที่ไปแล้ว นะคะคราวนี้ลองมาดูลักษณะเราเรียกว่าลักษณะทางกายภาพนะคะนี่แหละมีลักษณะอะไรบ้างไหนลองตอบคุณครูบ้างสิลูก ลักษณะทางกายภาพเด็กๆสังเกตเห็นเห็นอะไรบ้าง ภูเขานะคะภูเขานี่ลักษณะเป็นยังไงเวลาเรามองเราจะเห็นสูงสูงต่ำต่ำใช่ไหมคะสีสีอะไรภูเขาเนี่ยเราจะเห็นสีอะไรคะ สีเขียวใช่ไหมคะทำไมถึงเห็นสีเขียว เพราะมีต้นไม้เยอะนะคะแต่ถ้าเป็นเอาข้างล่างนี้เด็กๆบอกว่าสีน้ำตาล เป็นลักษณะเป็นไงคะ เป็นหินเป็นดินหรือเป็นอะไรนะคะ เด็กๆบอกว่าหลายๆอย่างที่เราสังเกตแล้วมีลักษณะ ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น ลักษณะสูงๆต่ำๆก็ทำให้เรา นะคะ ให้เห็นถึงสิ่งที่เกิดจากอะไรคะลูก ลักษณะทางภูมิศาสตร์ที่บ่งบอกให้เราเห็นว่านี่คือ ภูเขานี่คือลักษณะที่ เราสามารถที่จะ กำหนดออกมาได้นะคะอ้าวทีนี้มาดูภาพถ่ายทางอากาศ เป็นรูปหัวใจเลยนะคะ ภาพถ่ายทางอากาศเอ๊ะทำไมป่าไม้ มาดูอีกชัดอีกนิดนึงนะคะวันนี้คุณครูจะใช้เนื้อหาจากหนังสือเยอะนะ เขาบอกว่าภาพถ่ายทางอากาศโดยใช้เครื่องบินบินถ่ายภาพในระยะไกลนะคะภาพถ่ายจากดาวเทียม เป็นภาพถ่ายที่บันทึกสิ่งต่างๆที่ปรากฏบนผิวโลกโดยใช้อุปกรณ์ระบบบันทึกภาพที่ติดไปกับดาวเทียมทำให้ได้ข้อมูลที่ทันสมัย นะคะ เด็กๆจะเห็นภาพอูเป็นรูปหัวใจแต่จริงๆแล้วป่านะคะป่าโกลนแล้วแต่ตรงนั้นมีอยู่หย่อมเดียวเป็นป่าไม้นี่คือภาพถ่ายทางอากาศนะคะเอาละอีกภาพหนึ่งเป็นภาพถ่ายจากดาวเทียม ภาพถ่ายจากดาวเทียม วันนี้เป็นไงภาพถ่ายจากดาวเทียม เขาบอกว่า ใช้อุปกรณ์ที่ติดไปกับดาวเทียมทำให้ได้ข้อมูลที่ทันสมัย นะคะเด็กๆจะเห็นนี่ทำไมมีสีเขียวสีแดงนี่คือลักษณะอะไรลูกลักษณะภูมิประเทศที่ไม่เหมือนกัน คุณครูจะให้ดู แผนที่อีกสักนิดหนึ่ง นะคะ อ้าวเรามาเจาะแผนที่สักนิดหนึ่งนะคะแผนที่แสดงระดับความสูงต่ำของแผ่นดินและการแบ่งเขตลักษณะภูมิประเทศ นะคะ เด็กๆจะเห็นว่าภาคเหนือเป็นไงคะพอเขียนว่าดอยอินทนนท์มีความสูง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมตร สูงไหมคะ นี่คือดอยอินทนนท์นะคะมีลักษณะเป็นยังไงมีสีเหลืองมีสีน้ำตาลแล้วก็มีเส้นบ่งบอกถึงแม่น้ำเช่นแม่น้ำปิงแม่น้ำวังแม่น้ำยมแม่น้ำน่าน ไหลรวมกันลงมาข้างล่าง นะคะมีป่าไม้ แล้วก็เป็นไงคะ อันนี้คือแสดงลักษณะของแผ่นดินนะคะความสูงต่ำของแผ่นดินเอาภาคเหนือ เดี๋ยวคุณครูใช้ปากกาชี้ดีกว่าเด็กๆจะได้เห็นชัดนะคะ มองเห็นเส้นไหมคะนี่คือเส้นของแม่น้ำนะคะสีสีออกเขียวเขียวอ่อนๆนะลูกไหลลงมานี่ก็คือให้เด็กๆได้เห็นว่าแผนที่เนี่ยบ่งบอกถึงอะไรลักษณะพื้นดินลักษณะภูเขาลักษณะแม่น้ำนะคะภูสอยดาวมีความสูง สองพันหนึ่งร้อยสอง เมตรอยู่ที่จังหวัดอะไรคะอันนี้ นะคะอยู่ทางภาคเหนือ อ่ะมาดูภาคตะวันออกเฉียงเหนือบ้างนะคะติดกับประเทศอะไรเอ่ย ประเทศลาวนะคะภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีภูกระดึง รู้จักภูกระดึงไหม ความสูง หนึ่งพันสามร้อยสิบหก เมตรนะคะนี่คือความสูงของลักษณะภูมิประเทศนะคะ มีอะไรอีกมีแม่น้ำ มีแม่น้ำอะไรบ้างเช่นแม่น้ำชี แม่น้ำมูลนะคะไหลมาแล้วก็ลงแม่น้ำโขงประเทศลาวนะคะ มาดูภาคตะวันออก กับภาคกลาง ตรงนี้สีเขียวๆนะคะสีเขียวๆเด็กๆจะเห็นเขียนว่าภาคตะวันออกก็จะมีลักษณะสีแตกต่างกัน หรือภาคกลางก็จะมีสายของแม่น้ำไหลมาเช่นแม่น้ำบางปะกงแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำท่าจีนแม่น้ำแม่กลองก็ไหลลงอ่าวไทยนะคะ มาถึงภาคตะวันตกคราวนี้ภาคตะวันตก ติดกับประเทศอะไรนะตะวันตกเนี่ยประเทศอะไรคะลูก เมียนมานะคะเมียนมาอย่างเราเนี่ยเราอยู่บริเวณนี้นะคะ นี่แหละเห็นไหมคะนี่คืออ่าวไทย เด็กๆก็จะเห็นลักษณะของพื้นดินสีแตกต่างกันเราเรียกว่าอะไรลูกนี่คือลักษณะภูมิ ประเทศนั่นเองนะคะเอาไปถึงภาคใต้ ภาคใต้มีทะเลทั้งสองฝั่งเลยฝั่งนี้เราเรียกว่าอ่าวไทยฝั่งนี้เราเรียกว่าทะเลอันดามันนะคะ มีภูเขาหลวงเขาหลวงเนี่ย มีความสูง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า เมตรนะคะอยู่ที่ อยู่ที่จังหวัด จังหวัดอะไรตรงนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะดูจากแผนที่ประกอบในเรื่องของลักษณะภูมิประเทศนะคะ เอาละนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ให้เด็กๆไปฝึก อีกชนิดหนึ่ง นี่แม้กระทั่งเรื่องอะไรของลูกรู้ไหมเรื่องพายุนะคะพายุหมุนเขตร้อนที่เข้าสู่ประเทศไทย นี่เห็นไหมภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยบ่งบอกได้หมดเลยนะคะ เช่นยกตัวอย่าง ภูมิอากาศเด็กๆก็สามารถจะเห็นเรื่องของพายุหมุน แล้วก็เป็นไงคะเส้นทางเนี่ยดูจากภาพถ่าย ดาวเทียมมาถึง มาถึงอีกชนิดหนึ่งที่อยากให้เด็กๆรู้จักวันนี้คืออะไรคะ เอาละวันนี้จะฝึกให้เด็กๆเนี่ยคิดเยอะๆ วันนี้เราจะมาดูลูกกลมๆเราเรียกว่าลูกอะไรคะ ลูกอะไรลูก ลูกโลกลูกโลกนั้นเป็นการจำลองจำลองอะไรเอ่ย จำลองโลกของเรามา เด็กๆก็จะฝึกดูรูปโลกจากอะไรได้บ้างไหนบอกคุณครูสิ เอาคนที่อยู่ใกล้ๆเดี๋ยวมาลองสังเกตนะคะ ลูกโลกก็คือเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ที่จำลองรูปร่างนะคะมุมเอียงส่วนประกอบและรายละเอียดต่างๆบนผิวโลกเช่นแผ่นดินนะคะเดี๋ยวจะให้ จะให้เด็กๆได้เห็นนะคะมีลักษณะอย่างไรบ้างเช่นแผ่นดิน พื้นผิวโลก นะคะพื้นน้ำ ลองมาดูนะคะมาดูใกล้ๆซิว่าเด็กๆจะสังเกตว่าอ่ะนี่คืออะไรลูก เนี่ยนะคะอันดับแรกเนี่ยโลกเนี่ยตรงไหม ก็เรียกว่าเป็นมุมเอียงนะคะมุมเอียงส่วนประกอบก็จะเห็นบริเวณน้ำแข็งขั้วโลกนะคะแต่นี่เราอยู่ตรงกลางก็คือตรงกลางที่เราจับเอากล้องจับเนี่ยก็จะเห็นประเทศนะคะประเทศในกลุ่มมหาสมุทรแอตแลนติก คุณครูจะหมุนหมุนให้เด็กๆดูนะคะ ในประเทศไทยอยู่ตรงนี้อ่ะดูสิคะ ไหม ประเทศไทยมีสียังไง เห็นได้นิดหนึ่งนะคะ อ้าวเห็นไหมคะตอนนี้เห็นแล้วไทยมีสีเป็นสีอะไรบ้างเด็กๆลองดูสิ มีเหลืองมีเขียวเมื่อกี้คุณครูบอกไปแล้วว่าภาคเหนือของเรามีลักษณะสูงๆต่ำๆมีต้นไม้มีป่าไม้เยอะนะคะภาคตะวันออกเฉียงเหนือสีเหลืองๆเนี่ยเป็นไงคะ จะเป็นที่ราบแล้วก็แหล่งปลูก